สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีทีกำภูรัชนีย์ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีทีกำภูรัชนีย์ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับกำภูรัชนีย์
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบนางจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลา
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ย เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีทีกำภูรัชนีย์ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับกำภูรัชนีย์
มันระแวงหลังใช่ไหม
ชอบ ชอบเข้า ชอบข้างหลังฮะข้างหลัง
มันมีอะไรอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเลย
ครับ รู้สึกรู้สึกกังวลไหม
กังวลมาก
รู้สึกเป็นกังวลมากที่มีอะไรแบบลึกลับลึกลับอยู่ข้างหลังนะฮะ
แบบมันมันจะทำอะไรเราหรือเปล่าวะไอตัวเนี้ย
เออ เออ เมื่อเมื่อไหรมันจะสักทีวะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่
เออ
คือสไตล์รำวงเขาต้องอย่างนี้ผู้ชายอยู่ข้างหลังผู้หญิงอยู่ข้างหน้าถูกไหมคะ
ใช่ไหม ครับ รำวง บิ๊กรำวงเป็นไหมบิ๊ก
ค่ะ
จริงเหรอ ลำ
บิ๊กต้องเป็นสิ
เอ้ยบิ๊ก ถ้าถ้าบิ๊กออกมารำวงนะพี่จะมีทิปให้
อ
แล้วพี่ก็จะร้องเพลงเพิ่มให้อีกสักเพลงหนึ่งเอาไหมล่ะ
ืม โอ้โห
เอาเฮ้ยแต่เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยบิ๊ก
ได้ เอาละเว้ยน้องบิ๊กจะมารำ
เฮ้ยแต่ ถ้าออกมาพี่ว่าพี่ ถ้าออกมาพี่ว่าพี่ตายว่ะ
พี่ตกงานด้วย ไม่ตายเดี๋ยวตกงานด้วย
ก็ไม่น่าชักศึกเข้าบ้านเลย
ใช่เพราะว่าพี่ถ่ายกล้องเป็นไหมล่ะ
แต่ว่า แต่ว่าเราก็เดี๋ยวไม่ให้ผู้กำกับเขาถ่ายให้
ฮะ
พี่บิ๊กเอาจริงป่ะเนี่ยถ้าพี่บิ๊กจะมาโชว์นะ เดี๋ยว ฮะ
ได้ตังค์จริงไหม
โอ้มันจะเอาตังค์นี่
โอ้
ผมจะบอกให้
ได้ตังค์จริงไหม โอ้ ทำไมแบงค์ยี่สิบเยอะจังเลยอะคะพี่คะพี่จะเอาไปทำอะไรขนาด
ก็เอาไว้ติ๊บนี่ไง
โอ
กะติ๊บไง้ ก็ถ้าเต้นดีก็ติ๊บเยอะหน่อยเต้นไม่ดีก็ยี่สิบบาท
โอ้โห ขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ฮะไม่เอาเลยดูเฉยๆไม่ได้
ขอดู ขอขอจับขอจับมันจริงหรือปลอม
อ่า เฮ้ย
เดี๋ยวขอจับดูก่อน
ไม่มีอ่ะคุณ
ไม่ไม่ขอจับรูปๆดู
ใบเดียวใบเดียว ไม่ได้มันไม่เคยได้คืนเออ
<laughs> ไม่ใช่เอามือ
พอดูอันนี้พอเอาเออ
ยี่สิบยังห่วง
อ่ะเดี๋ยววันนี้ถ้าพี่บิ๊กออกมา
อ่า
พี่กำภูจะร้องเพลงรำวงอีกหนึ่งเพลง
อ่า
แล้วก็แถมติ๊บให้ด้วยเออเนี่ยเนี่ย
เออ เอาเลยเอาเลย
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวได้ตังไปมันไม่ออกมา
เออ
มุกนี้รู้มุกนี้รู้เหมือนไอ้แหนมอ่ะ
บิ๊ก
ได้ไปแล้วหายเงียบไปเลยป่านนี้ยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับมาเลยเนี่ย
บิ๊ก บิ๊ก ถือว่าช่วยกันมา
เออ
ถือว่าช่วยกัน
อ่ะพี่อ้น แทนพี่บิ๊กเขาหน่อย
อ่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้โชว์
เออ
โชว์เอาปรบมือให้พี่บิ๊กหน่อย เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรับถึงหลังกล้องดีกว่านะคะ
เออ เนี่ย แหมออกหน้าออกตานะเจนะ
<laughs> เป็นสิวค่ะตอนนี้
เจนะ
วิเดี๋ยวให้ดูแนะนำให้รู้จักค่ะน้องบิ๊กนะคะเป็น
เออ ครับ
จริงๆตำแหน่งคืออะไร
ช่างกล้องโทรทัศน์ครับ
ช่างกล้องโทรทัศน์
ช่างกล้องโทรทัศน์นะฮะ
นะคะ แล้วดูค่ะเหมาะกันไหมคะ
ครับ ทำไมผมมันดูเตี้ยจังวะ
<laughs> ผู้ชายมันต้อง
มาคุยกันตรงนี้หน่อย
<laughs>
มาคุยคุยกันตรงนี้เออ มาเอออย่างเงี้ยใครยังชั่วเกิดมา
ผู้ชาย
ทำไมตัวเองเตี้ยจังเลยเกิดมาฮะ
คือ คือผู้ชายอ่ะเวลารำวงต้องสู้กับผู้หญิงอะไรเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแอนเว้ย
เออเขาไม่มีให้ยืน
มันแอน
นี่เป็นไรไหมครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเมื่อคนต้องห่วงคนสินะต้องบอกว่าเวลาเห็นไหมยืนอย่างเงี้ยมันเท่ากันมันบังกันอะเห็นไหมปุ๊บอ้าวบังหน้าพี่กำภู
ครับ
อ่ะใช่ไหมเวลาผู้หญิงรำอยู่ข้างหน้าบังหน้าพี่กำภูแต่ถ้าพี่ยืนอย่างนี้อ้า
โคตรโคตรเมื่อยขาเลยเนี่ยโคตรเมื่อยเลย
เอางี้ดีกว่า
ไม่ไม่ยืนกับพี่บิ๊กเนี่ยผมโคตรเมื่อยเลยตอนเนี้ย
<laughs> พี่จะขย่งทำไมล่ะ
ฮะ ฮะ ฮะย่ออะไรนะขยิง โอ้โหดูที่เนี่ยดูที่เนี่ย
โอ้พยายามมาก เดี๋ยวบิ๊กสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบสี่ครับ
โอ้โหเข้าประตูบ้านได้ไหม
เขาได้
ได้นะคะแล้วพี่โจ้เตี้ยเตี้ย
เอาเอาความดันเรื่องอะไรเอาความดันเรื่องอะไร เอาความดันเรื่องอะไรเอาความดันเรื่องอะไรฮะ
ความดัน
ที่ถามเนี่ยมีปัญหาอะไรฮะ
แล้วทำไมแล้วทำไม
เฮ้ย มัน เดี๋ยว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 โอ้ยนี่ก็ยุ่งจังเลยอะไรวะเนี่ย
มันมองไม่เห็นเท้าเขย่ง <laughs> ก็เลย
โอ้ย
โอ้ปกติเขามีแต่บัตรเขย่งนะอันนี้เท้าเขย่งด้วย
เออ เออ ก็ต้องขย่งสิร้อยแปดสิบสี่
โอ้เอาอย่างนี้ละกันอ่ะอ่ะ
เออ ขนหน้าแข้งก็ไม่เหลือแล้วมาอยู่รายการเนี้ย เออ
เอออ่ะเอาอย่างนี้พี่จะร้องอีกเพลงหนึ่งแล้วให้
เออ มา พี่บิ๊กพี่บิ๊กจะลำคนเดียวหรือว่าจากจะมีเพื่อนลำ
รำกับเพื่อนเนี่ยครับผมรำวงมันต้องรำด้วยกัน
ฮะ
ต้องลำอ่าลำเป็น
หลายๆคน
อ้าวมาสองคน
เพื่อน <laughs> เอาเดี๋ยวไปรับถึงที่เลย
มา
มา
สองคนมา
มารับถึงที่เลยเพื่อนกัน
เสื้อขาวสองคนมาแล้วอุ้ยชุดเสื้อขาวทั้งสาม
มามา อุ้ยวันนี้แต่งตัวน่ารัก
นี่มันชุดแดนเซอร์ชัดๆมา
เชิญเลยค่ะนี่
เออมาลูกมาเอ่ออนงอนงชื่ออนงใช่ไหม
อ่า มาตัวเล็กมา อันอง <laughs> น้องปุ่ม
เอาน้องปุ้มน้องปุ้มปุ้มมานี่ลูกมา ปุ้มอุ้ม
ปุ้มหน้าเหมือนดาราเลยอ่ะ
อุ้มมานี่ เนี่ยอุ้มฝึกงานจะจบอยู่แล้วนะเออมานี่
อ่า
มา
อันนี้น้องในสังกัดพี่เบิ้ลครับ
น้องสังกัดพี่เบิ้ล
เหรอ
พี่เบิ้ลเขาต้องมาด้วย
โอ้ยนี่เราชุด
พี่เบิ้ลต้องมาด้วย
เราชุดเสื้อขาว
อันนี้อันนี้อันนี้
แถวแถวเมืองนครปฐมเคยมีรำวงไหม
น่าจะมี
เคยเคยไปเที่ยวงานรำวงไหม
ไม่เคย
งานองค์พระปฐมเจดีย์เคยไปเที่ยวเปล่า
อ่า
เคยไปแล้วเขามีรำวงไหม
อ่า
แล้วส่วนใหญ่เขามีคอนเสิร์ตอะไรลูก
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเหรออ้าวเอ้ยพี่บิ๊กอย่าหนีสิ
ไม่ผมเตรียมอันนี้จะได้เป็นหน้ากระดาน
พี่บิ๊กอย่าหนี เออเออเป็นหน้ากระดานครับผม
อ๋อเห็นไหมช่างกล้องเขาจะรู้มุม
เออใช่ใช่ไม่งั้นเขาเขาบอกว่าเวลาถ่ายมันจะเป็นหลุมร่องๆมันจะหลุมขึ้นหลุมลงใช่ไหม
แน่ <laughs> พี่ว่าทุกคนปกติหมดยกเว้นบิ๊กนะตอนนี้ดูในกล้องสิบิ๊กสูงแบบเกิ้งดูดูดิ
เออ ครับ ครับ โอ้ยกูเหมือนกลัวตัวเกิดมาเป็นคนแคระเลย
<laughs> เอ อ
ไปขายขนมครกดีกว่า
อะทำไมอะฮะ
ฮะเอาจะได้แคะไง
<laughs> แหม
เออ เอามาเพลงรำวงให้น้องๆนี่พี่มีติ๊บนะพี่มีติ๊บนะ
พร้อมไหม อืมป๋าแจกเลย
เอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาตังมาล่อก่อน นี่
แต่ป๋า
มีติ๊บนะ
ระหว่างรำป๋าต้องติ๊บไปเรื่อยๆนะไม่งั้นมันรำไม่ออก
ฮะ เออ ก็แล้วแต่ว่า acting ดีไหมเอออ่ะมา
อืม อ่ะ อ่ะดนมาดนตรีมามิวสิกีมา
ดนตร
เมื่อไป อีสานไปร่วมงานในบุญผ้าป่ามหากุศล ชื่นอกชื่นใจทุกคนนั้นได้อิ่มบุญชื่นบานสุขสันต์ทุกคนเหมือนจะบอกผลในบุญที่ทำ อ่อนสอนอีสานมีสัมพันธ์บ่ลืมกันได้ไทยถามอยู่กินจังใดร่ำรวยหรือไม่เงินคำจะไปอยู่ไหนก็ตามก็ต้องถามถึงกันเรื่อยมา จากไปไกลแดนฟังเสียงแคนจังแม่นมันม่วนให้หวนหา ลูกลูกอีสานให้บ่ลืมบ้านลืมนาป้าลุงเพื่อนฝูงลุงอาพ่อแม่คอยท่าตั้งตารอ คอย พ่อแต่มาถึงบ้านอ่อนซ้อนกันเว้ากระมวลมีภาคควรแต่งไว้กับฝ่ายทามัดแขน แนวกินมีสิ้นมีปลาแนวกินมีสิ้นมีปลานมจีนน้ำยาตำสมต้มหอยเบียร์เหล่าเรารินน้อยๆเบียร์เหล่าเรารินน้อยๆมีเนื้อมาซอยก้อยขมอำลำสดต้มไปน้ำยำคำนัวนัว ฟังเสียงหัวกับยิ้มนี่คือใจเต็มเกินร้อยเกินสั่งงานอีหยังกับบ่เคยได้ยาน บ่ขาดไอ้บ่คานบ่คานกลัวยานแต่บ่มีนี่แหละเป็นจุดเด่นซุ่มเฮานี่แหละเป็นจุดเด่นซุ่มเฮา แม่นโศกแม่นเหงา เฮายัง ยิ้ม แนวกินมีสิ้นมีปลาเอาแนวกินมีสิ้นมีปลาหนมจินน้ำยาตำสมต้มหอยเบียร์เหล่าเรารินน้อยๆเบียร์เหล่าเรารินน้อยๆมีเนื้อมาซอยก้อยขมอำลำสดต้มไปน้ำยำคำนัวนัว ฟังเสียงหัวกับยิ้มนี่คือใจเต็มเกินร้อยเกินสั่งงานอีหยังกับบ่เคยได้ยาน บ่ขานไอ้บ่คานบ่คานกลัวยานแต่บ่มีนี่แหละเป็นจุดเด่นซุ่มเฮานี่แหละเป็นจุดเด่นซุ่มเฮา แม่นโศกแม่นเหงา เฮายัง ยิ้ม
ปรบมือ
ขอบคุณครับ โอ้โห
เก่งมากน้องๆเราเก่งมาก
ขอบคุณทั้งสามท่าน เออ
ไม่เป็นนะทำยังไงนะพี่ยังไงคะพี่ยังไงครับพี่
จากไม่เป็นใช่ไหม เออ
อยู่ตลอดเวลายังไงพี่
แต่ไหนๆ
ใจอ่ะใจสนุกมันก็จับออกนะ
เออแต่ไหนๆก็ไหนๆละ
ฮะ
สอนพื้นฐานไหนๆเผื่อว่าฝึกงานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะไม่ไปทำงานที่ไหนไปจะไปทัวร์รำวง
จะไปเป็นสาว จะไป จะไปเป็นสาวรำวง
นะฮะเออเป็นสาวรำวงเอาเอา
<laughs>
basic ให้น้องหน่อยได้ไหมคุณรัชนีไหนๆก็
อ๋อ คือมันตามจังหวะรำวง
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเขาเป็นเด็กเรียนไง
อืม
เด็กเรียนบางทีจะไม่เคยไปเต้นไปอะไรที่ไหนหรอกอันนี้พูดตรงๆนะ
จริงหรือเปล่า
ทั้งสามคนเนี่ยเป็นเด็กเรียนนะครับ
อ่า
อ่าบิ๊กก็เป็นเด็กเรียนเรียนเรียนช่างกล้องใช่ไหม
อ่า อ่าถ้างั้นเอานะเอานะ
เออเอาเอาวิธีการวิธีการเอานิดนึง
เอานะเอายืนนะ
basic นะอ่า
อ่า แอนไปข้างหลังค่ะ
ครับแอนแอนลูกแอน
ยืนขาแบบนี้ค่ะแอนไปข้างหลังค่ะแอนไปข้างหลังค่ะ
แอน แอนนะ อันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านดูเลยนะ
แล้วก็ แล้วก็กระดกก้นขึ้นค่ะ
อ่าแอนกระดกก้นกระดกเออ
กระดกก้นขึ้น แล้วก็ยืดไปข้างหน้า
ยืดไปข้างหน้าลูก
แล้วก็แอนไปค่ะ
แอนเออ
แล้วก็กระดกขึ้นหน้า
ค่อยๆเอาค่อยๆเอา
ไปค่ะเวฟค่ะเวฟค่ะ
อุ้มอุ้มค่อยๆเปิบเปิบ
เวฟค่ะเวฟค่ะ
อุ้ม อุ้ม ฮะ
แกล้งแกล้งแกล้ง
เอออุ้มถามว่ามีท่าอื่นไหม เอาท่าอื่นเอาท่าท่ารำวงทั่วไปเอาท่ารำวงทั่วไป
อ๋อรำวง มันก็ไม่มีอะไรมันต้องมีดนตรีก็แค่นี้เอง
อ่า รำวง ขาขาอ้าวขาสับด้วยสับอ้าวอุ้มอุ้มยกขา
ชับ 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 ชับ
เจอ
ชับเข้าจังหวะก่อน
แนวกินมีสิ้นมีปลา
ฮะ
แนวกินมีสิ้นมีปลาหนมจีนน้ำยาตำสมต้มหอยเบียร์เหล่าเหล่าลิ้นน้อยๆเบียร์เหล่าเหล่าลิ้นน้อยๆมี
ฮะ มือ ฮึบ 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 ฮึบแค่นี้เอง อ๋อ
แต่มันอาจจะไม่ค่อยพริ้วครับ
เนื้อมาซอย
ไม่พลิ้วไม่เป็นไรมันอยู่ที่ใจแต่ใจต้องสนุกก่อนนะคะ
อ่า ขายกขึ้นสูงหน่อยนะ
อืม
ยกขึ้นสูงหน่อยแนวกินมีสิ้นมีปลา แนวกินมีสิ้นมีปลาหนมจีนน้ำยาตำสมพอขาขายกได้แล้วใช่ไหม
อ่า
ก้นอ่อนนิดนึง
อ่า
แนวกินมีสิ้นมีปลาอ่ะ
<laughs>
อ่ะอีกทีนะอีกทีนะ
อ่าเอวเอวเอวอ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่าทำตามพี่ทำตามพี่อ่ะ
อ่ะ
<laughs> ดูน้องเทียนดูน้องๆนี่อ่ะฮะฮะ อ่ะลองด้วยนะ
เมื่อไป อีสานไปร่วมงานในบุญผ้าป่ามหากุศล
เอามือ ฮึบ
ชื่นอก
ฮึบ ฮึบ
ชื่นใจทุกคนนั้นได้อิ่มบุญชื่นบานสุขสันต์ทุกคนเหมือนจะบอกผลในบุญที่
โอเค
อ่า โอเค
เก่งมากวันนี้เป็นคอร์สสั้นๆนะคะยังยังไม่จบคอร์สดี
ครับ เอ่อ ขอตอนนี้เราก็มีค่าเต้นนะฮะ
อ่า
ก็บอกแล้วเราแจกกันจริงอยู่แล้ว
อุ้ยเขาเข้าแถวแถวเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวบิ๊กมาเข้าแถวแล้ว
งานนี้ นะครับ โอมนะฮะจริงอยู่แล้ว
โอ้ย
ครับ อะไรนะลูกชื่ออะไรนะ
ขอสักสามใบไม่ได้เหรอ
เออเติ้ลนะครับ
พี่ขอห้าใบ
พี่บิ๊กครับ
เอาไหมครับ
ครับผม
เอา
พอไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
มันไม่น่าพอ
กินเก่งอะค่ะ
จะเอาไปทำอะไรฮะ
หนูกินเก่งอะค่ะ
กินเก่งเอาเอาไปใบหนึ่ง
พี่
อ่า อ่าเอาอีกใบหนึ่ง
พี่พี่พี่ขา
นะฮะอีกใบหนึ่ง คุณจะเอากับเขาด้วยเหรอคุณรัชนีให้น้องๆเขาเถอะอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
พอไหม
พอไหมคะไม่ไม่น่าพอค่ะพี่
เฮ้ยไม่น่าพอพี่
ค่าน้ำ
ไม่พอ
ช่วงนี้ค่าครองชีพสูง
มันเป็นสีเขียวไงพี่
ฮะ
ช่วงนี้อะไรนะ
ค่าครองชีพสูงค่ะ
ค่าครองชีพสูง
เมื่อกี้พูดไม่เก่งเท่านี้นะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
เออ
ค่าครองชีพ
พอเงินมานี่ฉับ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 เลย
อ่ะ อ่ะไม่พอเอออ่ะ
ค่ะ
เอออ่ะ
อ่า อืม
อ่ะ
เติ้ลพอไหมเติ้ล
อ่ะ เอออ่ะ อ่ะ
อ่าอ่า
เอาครับ
พี่เลี้ยงหนูกินเก่ง
บิ๊กอ่ะ
พอยังครับพอยังครับ
พี่เลี้ยงหนูเขากินเก่งอะค่ะ
เออ
ไม่ไม่น่าพอ
พี่เลี้ยงชื่ออะไรคะ
พี่เบิร์นค่ะใช่ค่ะ
จะเบิ้ลน่ะล่ะ
มันกินอะไรคะ
เขากินขนมเก่งอะค่ะ
อื
โอ้โห
มอ่ะอ่ะอ่ะฝากเบิ้ล
ต้องเอาไปเลี้ยงดูพี่เลี้ยงด้วย
เออ เอออ่ะเอาอีกเอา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  เอาให้มันหมดตัวเอาคือแบบว่าชักแม่น้ำทั้งห้าเลยอ่ะ
อ่า เอออ่าอ่าน่าสงสารเออ
อ่ะ อ่ะเอาเอาอย่าให้กูได้เหลืออ่ะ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 เอาไปเถอะอ่ะเอออ่ะเอออ่ะเอาอีกไหมอ่ะอ่ะ
เออ เออ เออ
พอไหมคะเอาขอบคุณ
อ่ะอย่าให้ได้เหลืออ่ะ
เอาให้จนร้องขอชีวิตเลยอ่า
เออ เอออ่ะ อ่ะ
เออ
พอไหม
พอไหมคะพี่พี่เบิ้ลอิ่มไหมคะแค่นี้ ยังเลยค่ะพี่เบิ้ล
โอ้โห
อ่ะอ่ะอ่ะ
ว้า
อ่ะ
ยปรบมือหน่อยไปเร็วเร็วรีบไปเลยรีบไปเลย
อ่ะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้นับเลยเท่าไหร่วะ
เขาบอกว่าหมดตัวแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ
เออ
โอเค